สวัสดีตอนเช้าๆ อากาศสดชื่นค่ะ วันนี้เราจะพามาชมต้นพะยูงริมคลองของเรานะคะ นี่คลองน้ำ วันนี้อากาศสดชื่นค่ะ มีเวลาว่างวันหยุดมาเดินเล่นชิวๆ ชมต้นพะยูงกันค่ะ ต้นพะยูงที่เราปลูกไว้ริมคลองน้ำนะคะ สองฝั่งของคูน้ำ แต่ละต้นกำลังสวยค่ะ ไม้พะยูงจะเป็นไม้ที่จัด ทรง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ลำต้น จะไม่ค่อยตรงเหมือนต้นยางนาค่ะ แต่กิ่ง นี่เราปลูกไว้ตามธรรมชาติเลยนะคะ ปลูกไว้ที่ขอบสระ ริมสระริมคลองของเรา ค่ะ รอบๆสระนี่ก็จะมีประมาณร้อยกว่าต้นค่ะ บางต้นลำต้นก็จะสวยตรงนะคะ แต่บางต้นก็จะทรง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่ะ ปลูกเป็นไม้บำเหน็จบำนาญไว้ให้ลูกให้หลานค่ะ ต้นพะยูงริมคลองของเรา ต้นกล้ามปูนี่ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ปลูกแต่ว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ก่อนที่ตรงนี้เราจะปลูกต้นแก้วมังกรนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เราปล่อยทิ้งไม่ได้ดูแลแล้ว มีชงโคด้วยค่ะ โอเค บรรยากาศของพะยูงริมคลองอีกฝั่งหนึ่งของเรานะคะ เดินเล่นชม ต้นไม้ชิวๆค่ะ